สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวธงสิพามาตัด ต่อทำสาวต้นพุทราครับ แปลงนี้แปลงเอาหน่วยครับแปลงเอาหน่วย ถึงเวลาที่เราที่ ทำการ ตัดต่อทำสาว เพื่อสิเอาผลผลิต รุ่นใหม่ปีใหม่แล้วครับพี่น้อง การตัดอยู่สวนนี้บ่าวธงก็ได้ตัด จากพื้นขึ้นมานะครับพี่น้องเด้อ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนครับจากพื้นมา สามสิบถึงสี่สิบ เซน อันนี้ตัดแล้วก็ดี เฝ้าเอายาเมทาลิซิลมาทานะครับพี่น้องสีชมพู นี่ตัดแล้วก่อนครับ แปลงนี้ อายุครบปีพอดีครับพี่น้องนี่ ตัดทำสาวครับ อายุครบปีพอดีครับนี่ ส่วนแปลงทางผู้นั่นอันนั้นสี่ปีครับ ส่วนฟังทางพี่ห้าปีครับ ห้าปี อันนี้คือส่วนเฮา เอาหน่วยครับพี่น้องนี่เอาหน่วย ส่วนนี้เฮาบ่ได้จงไว้ถ้าเฮ็ดกิ่งครับส่วนเฮ็ดกิ่งต่างหากครับพี่น้อง นี่แหละครับ การตัดก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ ตัดแล้วเขาจะเอายาเชื้อราเมทาลิซิลมาทาครับ การตัดแนะแนะนำให้พี่น้องตัดเฉียงนะครับพี่น้องเด้อ ตัด ผิว เพื่อให้เฉียงลงครับเพราะว่าเวลา ฝนหรือว่าเวลาน้ำหมอกมาสิบ่ได้ก่อครับพี่น้องอย่าตัดหน้าตรงครับ อุปกรณ์ก็สิมี เลื่อยเครื่องครับพี่น้อง เลื่อยเครื่องเพราะว่ามันหลายต้น มันหลายต้นเขาบ่ได้ใส่เลื่อยไฟฟ้าครับ เขาใส่เลื่อยเครื่องครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ การตัดต่อทำสาวในสวนนะครับพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวบ่าวธงสตาร์ทเครื่องแป๊บนึงครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปทางบนครับบัดนี้ ภาพบัดสั้นนี่นะครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ไม่กันสั้นมากครับ เดี๋ยวตาขออนุญาต ตั้งมุมกล้องครับ มาเบิ่งไปด้วยกันครับพี่น้อง หมูที่การตัดต่อท่ามสาวของสวนวาวทงครับ กับประมาณจาก เงาขึ้นมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนครับพี่น้อง ยาสตามกว่านี้แล้วก็ยาสูงกว่านี้ครับ นี่แหละพี่น้อง ตัดเขาพยายาม ให้ผิวเพิ่น เรียบครับพี่น้องแล้วก็เอียงเอียงครับเอียงเอียง ตัดแล้วค่อยเอายาเมทาเลซิลกาเชล่ามาทาครับ แล้วเราค่อยทำการโดยการล้างต่อ อีกจักสามเทียครับพี่น้อง ส่วนลำต้นมูนี้เข้าไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดทานได้ครับ เฮ็ดฟืนเฮ็ดทานได้ นี่แหละครับ นี่ต่อปีหนึ่งครับพี่น้องนี่ต่อปีหนึ่ง ก็ได้ไงประมาณนี้แหละ นี่แหละครับ ปุ่นส่วนปุ่นครับพี่น้อง ส่วนปุ่นสางาออกไปแล้ว เหลือแต่ตัดครับ เอาคลิปนี้กับเป็นคลิป สันทันได้ครับพี่น้องเด้อ เป็นวิธีการตัดต่อทำสาวครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมครับสวัสดีครับ